สวัสดีจ้า
ติกน้ำ
เอาหยัง
ติกน้ำ
สิไปไสบัดนี้ เฮ็ดอีหยังก็ว่างหัน
ฮะ
ว่างหันเฮ็ดหยัง
ยัง
ว่างหันไปลักเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดหยังว่างหัน ย่างไปหยังหลังบ้านเฮ็ดหยัง
ไปตากผ้า
ไปหยัง
นั่งปากโอ่งมันเปียก
ดีว่าหงายตกกันถังน้ำ <laughs> เพิ่นไปยืนเยี่ยว ไปก้มโกะยืนเยี่ยว เพิ่นไปนั่งถืกอันน้ำ น้ำมันอยู่ขอบถังมันเปียก เพิ่นเลยไปเปลี่ยนซิ่น เดี๋ยวไปสัมภาษณ์มึงว่าแม่นเยี่ยวแตกบ่ บ่ได้ลักเยี่ยวบ่ เยี่ยวแตกบ่
บ่
เยี่ยวใส่โสงคักๆ น้ำฮ้อนเด้ ฮ้องแต่ต้ม น้ำมันฮ้อนเด้ ฮ้องแต่ต้มเด้
บ่มี
ฮะ มึงสิไปเอาให้ ลืม บ่ทันเอากระติกเข้าบ้าน น้องบีอาบน้ำเพิ่งแล้ว ลม ลมพี่น้อง เอา เอาแก้ว เอาลงก่อน มันสิเหี่ย เอาแก้วลงก่อนนี่ ถือไว้ก่อน มันสิเหี่ย เหี่ย ปิดประตูก่อน
แม่ถือข้าเจ้าไปนำแม่ ย่านผีมันมา
ย่านผีหลอก เอาเพิ่นไปเป็นหมู่ เอาพี่น้องไปเป็นหมู่ มื้อนี้มาส่งยายเข้านอนพี่น้อง โอ้ย
อีนี่มานอนห้องมันลืมเบิ่งเมีย
นอนแล้ว ถ้านั่งกินน้ำ เล่นบักลุกย่างว่าซั่นแม่ว่ามื้อคืน ลุกแต่ดึก แล้วย่าง
มึงถ่ายยายลูกนะ แต่ละท่ายายสิลุก
ก่อน ตดแตกซะล่ะ
พูดออกหัน
นั่นแม่นร้อยตดหรอบ่ เฮ็ดให้มันแล้วลูก การบ้าน ตามติดชีวิตยายเพ็งเข้านอน ส่วน เนี่ย น้องไม้นอนนำยายเด้อพี่น้อง เพิ่นกางมุ้งให้ยายแล้วพี่ นอนที่นอน ที่นอนแบบว่าบ่ได้ให้นอนราบกับพื้นเด้ เพราะว่าเวลาเราลุก น้องไม้นอนฝั่งนั่น นอนข้างกัน ยายนอนข้างนี้ เวลาเราลุกเยี่ยว
เอามาเฮ็ดสี โทรศัพท์ไป มาเฮ็ดเป็น
โทรศัพท์น้อง
เราไม่ให้เป็นมูเลย
ปาด มึงมุงมึงมุง ยุงกัดบ่ไหม
บอกกัด
ฮะ
ยุงเขาบ่ได้
มึงมุงติ <laughs> คือโพดคือโพดแท้ลูก โอ้ แสดงว่าพากันชำนาญแล้วแม่นบ่กับแม่ใหญ่นี่ หึ มันเป็นเฮ็ดหยังบุบัด
ถ้าถามว่าเป็นไข้ย้อนหยัง เออ หูเลย
ฮะ ตามติดชีวิตยายเพ็ง
แม่ก็ช่วยแม่วนเข้าไป
ดึงลงให้แม่ได้ไหม ดึงลง
แม่ก็วนเข้าไป
เปิด เอ้า เปิดแฟลชบ่ได้
นี่
น้องบีปิดแฟลชเด้อ เดี๋ยวมันเหลื่อมตายาย
นอนบ่หลับ
โอ้ย พี่น้องมึงติล่ะ ใส่ถุงขา ในที่นอนของมันสูงอยู่เด้อพี่น้องนี่ พี่ เพราะว่าเวลาเราลุก ตามติดชีวิตยายเพ็ง บ่อยากถ่ายให้เห็นตอนลาวอันนี้ เพราะว่ามันสิเหลื่อมตาลาว ลาวเหลื่อมตา ส่งยายเพ็งเข้านอนพี่น้อง นี่ หนาวบ่หนาว ฮ้อนบ่ฮ้อน กะใส่จั่งซี้ล่ะ
สวยจัง เออ นั่น
อ่ะ สิสวยใส่อีก
อัน
เดิกจักหน่อย
เดิกจักหน่อยก็ปิดเท่านั้น
เออ ใส่เสื้อจักโตนั่น ใส่เสื้อจักโต
สองโต
ใส่สิ้นจักโต
ใส่สิ้นตัวเดียว
ใส่สิ้นตัวเดียว ใส่ถุงขาจักโต ว้า เนี่ย เบิ่งหมอน เบิ่งหมอนพุ้น จักว่าจักอัน ว้าว ว้า
เอาซื้อยาหม่องกับยาแก้ปวดมาไว้ให้
ยาแก้ปวดน้องบีซื้อมาแล้วพี่น้อง บ่อยากให้ลาวกินหลายแหม ก็เลยเสี่ยงไว้ ต้องให้ลาวปวดคักๆ เว้าแฮงบ่ได้ เดี๋ยวลาวได้ยิน คันลาวฮู้ว่ามียาแก้ปวด ลาวสิกินบ่นั่นปานขนมพี่น้อง ต้องให้แม่ลาวกำกับไว้ น้องบีซื้อยามาบางแลงนี่ คันลาวเห็นของลาว ลาวสิว่าแต่เจ็บแต่ปวดแล้วลาวสิกินปานลูกอมปานขนมเลย ต้องให้กินมื้อละเม็ดแค่นั้น แม่น้องไม้ก็นอนข้างกันล่ะพี่น้อง น้องไม้นอนนำยาย แม่ก็นอนติดกันนี่ล่ะ น้องพิมพ์แฮ่งนอนกับน้องบี ตั้งแต่ยายบ่มีแฮง น้องพิมพ์ไปนอนนำ แม่ใหญ่เพิ่นลุกออกลุกเข้าของยาย เฮ็ดหยัง
นอน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บอกพี่น้องก่อน บ๊ายบาย บอกพี่น้องก่อน
แล้วบ่ไม่
บ๊ายบายก่อน ฝันดีค่ะ เหลี่ยมตา เหลี่ยมตาแล้ว ลาวว่าไปเถาะ กูเหลี่ยมตา กูสินอน กูก็บ่ได้นอน <laughs> โอ้ ตาย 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 ไม่ มุ้ง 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 เออ ตาย ตาย หัว โอ้ย มึงมุ้งเลยเหรอ พุ่น มันหยังลืมเฮ็ดสวการบ้าน อันนี้ก็เป็นห้อง เป็นตู้หนังสือ มีแต่หนังสือเด้พี่น้องพุ่น เต็มอยู่ในลังอีก อยู่ใต้โต๊ะเพิ่นอีก มีแต่หนังสือ เอาคือบ่เอาโคมไปใต้
ก็แม่เสีย
เอาถอดเลยของน้อง ถอดเลย มันเต็มแล้วแบตนั่น หลวนหาวแล้ว ก็กะนี่มา ฮะ
ยานอนหลับบ่มี เดี๋ยวนอนอยู่
นี่ มื้อคืนย่างบ่แม่
เล่นบางอย่าง ยาบ่ได้กิน
เออ มื้อคืน
เล่นบางอย่าง แม่ก็บ่ได้นอนมื้อคืนพี่น้อง
อยู่สามมื้อยานอนหลับ มื้อคืนเลยเล่นบางอย่าง
เพราะว่าแม่เราสิสังเกตอากาศ จะสังเกต
ย่างงุ้มป่า
เออ
เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่นี่
นี่ มา แล้วก็เขานอนแล้วเรียบร้อย แต่เด็กน้อยก็บ่ทอแม่นบ่ เอิ้นเฮานี่ เอิ้นหมดมื้อพี่น้อง
บางเทื่อทำเป็นหูทวนลมเอา
เอิ้นหมดมื้อ
เมื่อยเว้านำ
เอิ้นอยู่จั่งซั้นล่ะ
ต้องใช้สมอง เพราะว่าเว้าแฮงมันขึ้นในหัว
เพราะว่าเฮาเว้าค่อยบ่ได้เด้ บัดนี้กายน้องบีก็จนได้กินยาแม่ลงน่ะ ได้กินยาไมเกรนแม่ลง แม่ได้กินจักว่าจักเที่ยวต่อมื้อเด้
สามมื้อ สามมื้อ มื้อหนึ่งสามเที่ย แต่กี้มื้อละเที่ย
เพราะว่าหยัง
สามเวลา
เวลาเฮาเว้านำยาย เฮาต้องใช้เสียง ต้องตะเบ็งเสียง คันลาวถามหยังบัดนี้ ซั่วเฮาสิอธิบาย เฮาต้องใช้เสียงนะพี่น้อง
เครียดได้พร้อม
แม่น
ถ้าบ่รู้เรื่อง ถ้าฟังเฮาบ่รู้เรื่อง เครียด
เครียด
เป็นมาเครียด
ผู้เฒ่าเนาะ
เลยบ่ค่อยอยากเว้านำ
หลานว่าอีหยังเกาะ ปิดขนมไว้ มันสิบ่กรอบอีหยังนี่ล่ะ อีหยังอีก อีหยังนี่ล่ะ เออ
เป็นมาเครียด
เพราะว่าขนมเพิ่นขายแล้ว เพิ่นไอ้หลานว่าอิ่มไป ว่าอิ่มแล้ว หลานบอกปิด
ซ้ำเล็กน้อย
บัดนี้หูเพิ่นได้ยินไปอีกแบบหนึ่งแหม เพิ่นมันก็เลยว่าหลานเว้าไปอีกแบบหนึ่ง เพิ่นก็เลยเครียด เด็กน้อยเกิดใหม่ เอ้ย เด็กน้อยเฒ่า
นี่ไงทารก
นับมื้อคือเด็กน้อย
นับมื้อคือเด็กน้อย เด็กน้อยนับมื้อใหญ่ ผู้เฒ่านับมื้อคือเด็กน้อยลงเด้
นับมื้อถอยหลัง
ที่นอนขนาดที่นอนสูงๆ ลาวเอาไปฮองอีกเด้พี่น้อง รับประกันบ่มีว่าเจ็บหลัง สิว่ายายนอนเจ็บหลัง บ่แม่นเด้
เพราะว่าที่นอนมันนุ่มอยู่แล้ว ที่นอนมันนุ่มอยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่าเราให้เอาอันเสื่อตัวนั้นขึ้นไปใส่อีก
เทิงเสื่อเทิงผ้าห่มเนาะ แต่หมอนนั่นอยู่นำลาวห้าหน่วย แต่หมอนน่ะพี่น้อง หลายๆ คนสิว่า
ใหญ่เสื่อใหญ่มันนุ่ม
แม่น ก็มันนิ่มนี่ น้องไม้ก็นอนติดกัน มาถ่ายให้เบิ่ง หลายคนอยากเห็นยายนอนจั่งใดน้อ อยู่จั่งใดน้อหั้นนะ น้องบีเลยมาถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องสิว่าให้ บ่แม่นให้นอนพื้นแข็งๆ บ่ นอกจากลาวบ่มีแฮงคักๆ คือจั่งตอนลาวป่วยแฮ่งพากันมานอนหน้าโทรทัศน์นี่พี่น้อง แฮ่งออกมาปู เพราะว่ามันร้อนแล้ว มันออกมันเข้าจั่งซี้แหม มันร้อน บาดนี้มันเที่ยวลุกออกลุกเข้า มันเบิ่งยาก แม่เลยพาออกมานอนข้างนอก เวลาเฮาเบิ่งน่ะ เวลาช่วงลาวบ่มีแฮงคักๆ ว่าหั้น ไป มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เอามาก็เฮ็ดการบ้าน ผ้ารีดแล้วเรียบร้อย น้องบีไปใส่ผ้าก่อน บ่ได้ใส่ฮอดผ้าอยู่ นี่ยายหลับฝันดีแล้ว เข้านอนแล้ว แม่อาบน้ำบ่นี่
บ่ บ่ บ่
โอ้ น้ำก็บ่อาบ พุ้น
เมื่อย บ่ได้นอนมื้อคืน
น้ำก็บ่อาบ เบิ่งขุมตาแต่ละคน
นอนอยู่หน้าก็บ่หลับ
ขุมตาแต่ละคนนึกว่ามันหมีแพนด้า
บ่ต้องทาครีมโอบ
แม่นบ่
เออ
ต้องทาครีมโอบหลานว่า นึกว่าตาหมีแพนด้า
พอพี่ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามันบ่ตาพี่หมา ไข่อุ่นตูน เพราะพี่ทาครีม
เอาพิมพ์เป็นหยังคือสิไข่อุ่นตูน พิมพ์คือนอนโกนโคโค
นอนโกนโคโค
อืม
กลับมาตาตูดตา
โอ้ย ตามันใหญ่หลาย ไปก่อน มาถ่ายบรรยากาศ
แม่หมูสีหยัง
ส่งยายเขานอนนำกันพี่น้อง ขอบพระคุณหลาย
ขาวขนาด
ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้มึงซื่อดอกพุ้น นอนละเด้ นอนกอดหมอนข้างพุ้นเด้ ว่าแม่นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ หมอนข้างเอาบังหลานเด้ แย่งหมอนข้างหลานเด้
มื้อสิง่ายเด้พี่น้อง มื้อนี้
มื้อสิง่าย
ปกติโทรทัศน์ยังบ่ได้ปิดเดียว มื้อนี้ปิดแล้ว
หมอนข้างก็บ่ให้หลานเด้ เอาไปกอด แย่งขอหมอนข้างหลานเนาะ ไปก่ายพุ้น บ่แม่นว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเด้พุ้นน่ะ นั่น พาเพิ่นนอน
โอ้ยยากนะ มื้อเว้ายาก
จั่งว่าหลากหลายคนสิว่า โอ้ น้องบีคือบ่ได้ขายของ มันคายากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอลาวไปเฮ็ดงานกะแม่กะเที่ยวออกเที่ยวเข้า
เที่ยวเข้าเที่ยวไปเบิ่งควายหน่อยหนึ่งกะเที่ยวมาเอายา
มันเผลอบ่ได้ เผลอลาวย่างลาวสิล้ม
มื้อหนึ่งน้องบีก็บ่อยู่ ไปส่งอันลูก แม่คันออกเอาห่อข้าวออกไปพ่อกินอยู่นา สิเข้ามาเฮ็ดงาน บาดนี้ซั่วเข้ามา ลักกินยา
กินยา
ยาไหนเป็นยาไหนพี่น้อง
เฮาแบบว่าบอกก่อนกินข้าวเสร็จ ก่อนสิกินข้าว คันเฮาบ่อยู่
มื้อนั้นก็ลืมจัด
แม่น แม่ลาวก็ฟ้าวเอาไอ้ห่อข้าวออกไปให้พ่อก่อน ก็เลยบอกว่ากินข้าวแล้วอย่าฟ้าวกินยา บอกทุกเที่ยว เช้าเที่ยงแลงสิบอกไว้ซะก่อน
เที่ยสิจัดไว้
ว่าแม่ลาวออกไปแล้ว ลาวก็สิได้เข้ามาคือเก่านะ น้องบีก็เลยไปส่งน้องพิมพ์ กลับมาว่ากินยาแล้ว จักยาอีหยังต่อยาอีหยังบัดนี้
ยาอีหยังบาดนี้ ก็เลยมื้อนั้นก็เลยบ่ให้ กินเลย
เลยงด คันเฮาบ่ควบคุมก็จั่งซี้ล่ะ เห็นบ่เพิ่นถามหายาพาราว่าหั่น
แต่ก็บ่มียาอีหยังดอก ก็มีแต่ยาแก้ท้องเพิ่นนั่นล่ะ
แม่น ยาคลินิกเพิ่น
กับพวกยา
อย่าให้เห็นเด้อนั่น อย่าให้เห็นเด้อ ที่บีเอามาให้ใหม่ว่าหั่น
นั่นบ่
เออ เพราะว่าให้กินยามมื้อเช้าเที่ยเดียว
กินแล้ว
เพิ่นเห็นเพิ่นบ่ควบคุมบ่ได้พี่น้อง บางเที่ยของลาวก็ลืมว่าลาวได้กินหรือบ่ได้กินแหม แล้วลาวก็สิไปไขกินคือเก่า มันหลายต่อหลายมันสิแพ้ไต
ก็แพ้ไตแล้ว
แม่น
แต่ว่าไปหาหมอบางหัน
ค่าไต
ขึ้นหลังก็ไตขึ้นในระดับ 2 อยู่
ดีขึ้นอยู่
ว่าหัน ว่างั้น เดือนก่อนนั่นก็ไปก็ดีขึ้นอยู่ เราบ่ได้กินเงินอันนั้นปานใด ควบคุมอาหารให้
ควบคุมเอา เอาบ่อาบอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่ สินอนแล้ว
โอ้
มากิน เอาเนี่ย
อาบเด้อ
อาบแล้วบ่ เดี๋ยวก็ตดใส่กัน หลานบ่นอนนำหลายคืนตั้งแต่ยายบ่มีแฮงพี่น้อง
เอา
แย่ด่ากัน
คือเปียก
มันเหี่ยวหยอดบ่
ไปเหี่ยวมาแล้วมันลงล่างแล้วมัน
โอ้ย
โอ้ยตดแตก
ตด ผู้ใดตดแตก
แม่จ้า
เย้
ยายที่หลานตด
เย้
ยายที่หลานตด
เฮ็ดให้มันแล้วการบ้าน
เฮ็ดเอาไปไว้ ตามเฮ็ด
การบ้าน เก็บพร้อมเด้อ เดี๋ยวยายมื่น
ว่าหันแม่ใหญ่ได้เก็บน่ะ
เดี๋ยวมื่น เวลาเราลุกมาเยี่ยว กระโปรงเยี่ยวอยู่หั่นเด้อพี่น้อง เอากระโปรงเยี่ยวมาให้นั่น อยู่หลังพัดลม กระโปรงเยี่ยวต้องเอามา เข้ามาไว้ให้ ไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำคลิปนี้ คลิปที่ผ่านมาเนาะ มาส่งยายเพ็งเข้านอนพวก มือก่ายหน้าผากเฮ็ดหยังน้อบานกูนี่ อ้วน
โอ้ย ฝันหาเลขอยู่
เออ แล้วฝันหาเลข เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่ายายบอกเลขหยังเด้อพี่น้อง รอติดตามคลิป เดี๋ยวเฮาสิมาเฉลยมื้ออื่น พี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปนี้ รอติดตามคลิปมื้ออื่น
เอิ้นแม่มา มานี่ มานี่
เออ พอก่อนอย่าฟ้าว เดี๋ยวเพิ่น
มานี่ อีหยัง
ให้เพิ่นได้ลุ้น
แม่ฝัน แม่ฝัน ฝันหยัง ฝันเห็นเลข
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวเฮามาเฉลย มื้ออื่น มื้ออื่น รอคลิปมื้ออื่น
เอาไปให้นี่เลข
ไปก่อน ให้พี่น้องนอนคิดซะก่อนว่ายายฝันหยัง ปะเทื่อ เทื่อลาวว่าปาก เทื่อมีคนพาปากพาเว้าพี่น้อง
แม่น ลาวบ่เล่นเลข เล่นเบอร์
นี่ ไปก่อนมื้อนี้
ของเงินนั่นลาวบ่เล่น
ฝากกดไลค์กดแชร์นำ เฮ็ดให้พี่น้องได้ลุ้นมื้ออื่นแฮ่งฟัง กราบสวัสดีจ้า